สติเตือนใจฝากไว้ให้เมียฝรั่งได้คิด รักพ่อแม่รักได้นะคะแต่รักให้พอดีรักให้ถูกต้อง ทดแทนคุณไม่ทำให้เดือดร้อนแต่ถ้าเมื่อไหร่ทดแทนกิเลส ในสิ่งที่พ่อแม่ไปในทางที่ผิด 1 การเล่นไพ่ 2 การดื่มสุรานะ 3 คิดว่าได้ลูกเขยฝรั่ง รวยอยากได้ลูกเขยฝรั่งจะทำอะไรก็ได้นะคะไม่คิดไม่แคร์ในความรู้สึกของลูกเนาะอันเนี้ยบอกเลยลูกๆอย่างเรานะณรุ่นหลังต้องตั้งสติเตือนสติตัวเองเลยว่า เราไม่มีวันถมหลุมเต็ม เราไม่มีวันแก้ไขคนเหล่านั้นได้ ยิ่งจุด คำหนึ่ง ที่เมียฝรั่งทุกคนท่องไว้ในใจคือ ฉันมีหน้าที่ทดแทนคุณ ฉันได้ผัวฝรั่งฉันจะทำให้พ่อแม่ ได้อยู่สบายอันเนี้ยมันเป็นความคิดของทุกคนแม้กระทั่งตัวยายจ๋าเองแต่ณสุดท้าย พอเริ่มเกิน ความเป็นจริง ให้ตัวเราเนี่ยย้อนนะรักพ่อแม่รักได้อย่าลืมรักตัวเองให้เงินพ่อแม่ให้ได้แต่อย่าลืมเก็บเซฟไว้ให้กับตัวเองชีวิตเราไม่รู้หรอกว่าจะไปถึงไหน คำว่าสามีถ้ามีสามีดีดูแลเราถึงแม้เขาไม่รวย เราก็ถือว่าเราโชคดีแล้วได้มาอยู่ต่างแดนได้หาเงินดูแลครอบครัวด้วยตัวเองนะคะเขาก็ดูแลณที่นี้เพราะชีวิตประเพณีฝรั่งเขาไม่ได้ต้องมารับผิดชอบพ่อแม่และก็พี่น้องลูกหลานเหมือนคนไทยแต่คนไทยเรามันเป็นการปลูกฝัง มาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่นะสมัยก่อนเราได้ผัวไทยเรายังไม่ได้แบกขนาดนี้เลยบอกตรงๆว่าไม่ได้แบกขนาดนี้และคำพรของพ่อแม่จะบอกเราเสมอว่าตอนแต่งงานนะในประเทศไทยนะคะครั้งแรกคำพรพ่อแม่ใครจำได้บ้างเขาจะบอกว่าถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร สร้างคู่สร้างครอบครัว ไปให้ถึงจุดหมายปลายทางนะลูกสร้างฐานะกับตัวเองไม่ได้บอกนะพอได้ผัวฝรั่งปั๊บพรนั้นเปลี่ยนทันทีเปลี่ยนจากคำว่าไงรู้ไหม ได้ผัวฝรั่งแล้วนะ เลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เอาลูกเอาหลานซื้อไร่ซื้อนาซื้อรถซื้อลาให้พี่ให้น้องเด้ออย่าทิ้งพี่ทิ้งน้องเด้อคำนี้มันเป็นคำที่แตกต่างและมันเป็นการแบกกดดันให้กับเมียฝรั่งมากและทุกคนก็ทำได้เป็นอย่างดี อย่างดีบางคนทั้งชีวิต บางคนนะให้จนชนิดที่ว่าตัวเองไม่เหลืออะไรในหัวใจแถมไม่ได้ค่าคุณค่า ความภาคภูมิใจเลย นะจากคนที่เป็นแม่หรือเป็นพี่เป็นน้อง มันเจ็บปวดสุดๆเลยเด้พี่น้องค่อยฟังแต่ละเคสเนี่ยหัวใจ นะเจ็บปวดสุดใจปัญหาของทุกคนเมียฝรั่งเอามารับผิดชอบหมด ลูกของน้องของพี่ นะฮะสร้างขึ้นมาทิ้งไว้ให้แม่ให้พ่อเมียฝรั่งก็ต้องรับผิดชอบเลี้ยงดูเพราะคิดถึงคำเป็นแม่ จากเงิน 10,000 ให้แม่กินอันนี้เปรียบเทียบเฉยๆนะฮะให้แม่กินแม่กับพ่อคนเดียวโอเคนะฮะผ่านแต่พอมีหลานเข้ามาไม่พอเอาเสริมนะฮะก็คิดว่าทำดีที่สุดนะ หวังว่าน้องจะเห็นใจแต่พอสุดท้ายแล้วผ่านไปกลายเป็นหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบตลอดชีพ นี่คือสิ่งที่เห็น เพราะฉะนั้นเรานะฮะเอาเรื่องราวที่ประสบการณ์ที่เราฟังเนี่ยต้องมาเช็คตัวเองด่วนนะวันนี้ในสิ่งที่ทำเราทำดีที่สุดแล้วจริงเหรอและดีที่สุดในฝ่ายเขาเขาพอใจแล้วจริงเหรอไม่ว่าแม่พี่น้องหรือทุกคนแม้กระทั่งลูก และทำไมมันถึงไม่พอนะฮะคำนี้เลยนะย้ำเพราะเขา ไม่มีวันพอเพราะเขาก็ไม่ได้หยุดความอยากความต้องการของเขาและย้อนกลับมาหาตัวเองเลยว่าแรงเรามีเท่าไหร่ณวันนี้เราช่วยเขาเรามีเหลืออยู่ในกระเป๋าเราไหม นะ ถ้าเรามีพอเราแบ่งเฉลี่ย ช่วยเหลือเขาแบบไม่ให้เราเดือดร้อนน้องนาย โอ้โหวิดีโอจะรอดไหมเนี่ยดูคนป่วนพี่น้องเอ้ย ช่วยเหลือแบบไม่ให้เราเดือดร้อนเราก็จะภูมิใจในสิ่งที่เราทำแต่ถ้าเกินแรงเมื่อไหร่นะทุกคน มันเกินแรงเมื่อไหร่เบิงความดื้อ อ่ะก้ม ไป อย่างนี้เกินแรงเมื่อไหร่ ภาระ ปัญหานะความทุกข์ มันจะมาตกอยู่ที่เราคนเดียวเต็มเต็ม โดยที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเพราะเรา จัดการและกำหนดไม่ได้ตั้งแต่แรกๆของต้นตอปัญหานะฮะเพราะคำว่าไม่เป็นไรหรอก เนาะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น ช่วยพี่ช่วยน้อง นะ เพราะมันก็พี่น้องครอบครัวเรา แต่สุดท้ายแล้วเขาไม่ได้คิดถึงเราเลยนะคะ ยิ่งช่วยยิ่งปล่อย มันยิ่งเป็นภาระมันยิ่งเป็นสิ่งที่เราต้องแบกทั้งชีวิตแล้วณสุดท้ายเราหมดแรงนะ เราหา พึ่งใครไม่ได้เลย คนที่เราหยิบยื่นไปไม่ว่าพี่ว่าน้องพ่อแม่หรือใครก็ตาม หวังไม่ได้เลยนะคะมันยากมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเมียฝรั่ง อยากบอกทุกคนว่า ชีวิตเรานะเมียฝรั่งทุกคนเนี่ย คือคนเก่ง ให้ย้อนคิดสิ เรามาอยู่ที่นี่เราก็ดิ้นรนหากินทำงาน เพื่อส่งครอบครัวนะคะเราก็ไม่ได้สบาย ดูแลผัว ดูแลที่นี่ และยังต้องมานั่งรับผิดชอบ นะ ปัญหา เราต้องวิ่งตามแก้ไขปัญหา ที่มันไม่รู้จักจบจากสิ้น โอ้ยวิดีโอค่อยสิไปไหนมึงเนี่ยนะเอ้ยมันไม่รู้จักจบจากสิ้นแบบเนี้ย เราจะทำยังไง บอกเลยแก้ไขที่เราเบาที่สุด สิ่งที่ผิดพลาดหนึ่งเราใจดี สองเราไม่รักตัวเองมากพอ สามเราทำให้เขาเคยตัว จนเขาไม่เห็นคุณค่าของเรา สี่จะทำไงคือการแก้ไขหยุดค่ะ หยุด หยุดถอยหลัง มาแก้ไขที่ตัวเรานะฮะ เอาไหม ลูกไอ้นี่นี่ เอาไหมเดี๋ยวมันจะตกไหมเนี่ย นะคะทุกคนขอเป็นกำลังใจ วันนี้ถึงจะเหนื่อยจะล้าจะท้อแค่ไหน จงจำไว้ว่าคุณคือคนเก่ง คุณคือผู้ให้ คุณทำผิดกับตัวเอง ตรงที่คุณไม่ตั้งสติพร้อมแก้ไขเพื่อตัวเอง ทุกคนต้องการอะไรนะทำได้หมดเพื่อทุกคน แต่หนึ่งสิ่งที่ทำไม่ได้ก็คือ ปล่อยวางและถอยหลังมารักษากายใจตัวเอง บอกตรงๆนะข้อนี้ทุกคนจะทำยากมาก เพราะหัวใจเราอะเคยชิน10 ปี 11 ปี 20 ปี 25 ปี ที่ ทำทุกอย่างเพื่อคนอื่น เพื่อลูกเพื่อหลาน เพื่อพ่อเพื่อแม่ เพราะมันเป็นหน้าที่คำว่าทดแทนคุณ หรือว่าเป็นหน้าที่คำว่าแม่จะต้องดูแลลูก จนมันเข้าไปอยู่ในสมองในเส้นเลือดของเรา จนไม่คิดที่นึกถึงเลยนะคนเนี้ยคือคนสำคัญที่สุด นะคะ คำนี้เป็นคำหนึ่งที่ยายจ๋าบอกเลยว่า ตัวยายจ๋าเปลี่ยนแปลงตัวเองที่จะเข้มแข็งรักตัวเองครั้งแรกมันก็ไม่ง่าย แต่ ถึงณเวลานั้นแล้วเราต้องทำนะทุกคน เพื่อที่จะให้ชีวิตเราอยู่รอดและมีความภาคภูมิใจในตัวเองบ้าง นะมีคุณค่าบ้าง เพราะสิ่งนี้เท่านั้นที่เราจะดึงขึ้นมายืนอยู่อย่างสง่างามด้วยตัวเองทำเพื่อตัวเองเถอะค่ะทุกคน นะ อย่าได้คิด ว่า ถ้าชีวิตเราอยู่เราต้องเป็นแบกซูเปอร์แบกนะฮะแบกทุกคน ทำไมถึงคิดแบบนั้นเพราะเรา ยังรักตัวเองมากไม่พอ เรายังหยุด รักคนอื่นไม่ได้ นะ เพราะฉะนั้นณวันนี้เราทำดีที่สุดแล้ว และคำหนึ่งจะมีคำถามเสมอ บาปไหมถ้าทิ้งพ่อแม่ในวันนี้ บาปไหมที่เอาเรื่องพ่อแม่มาพูด ไม่บาปหรอก ปลดล็อกตัวเอง เพราะความรู้สึกแย่ณขณะนี้ ถ้าเราไม่พูดกับใครเลย มันจะทุกข์อยู่ในหัวใจ เราจะตาย เราเป็นโรคซึมเศร้า เราคิดอยากตายตลอดเวลาเนี่ย พ่อแม่มีใครรับรู้บ้าง มีใครใส่ใจ มีใครสนใจบ้าง แต่ณมาพูดกับคนคนหนึ่ง คุณอาจจะมีทางออกได้ว่าเออจริงเนาะ ยายจ๋าก็หวังว่าการได้คุยกับทุกๆคน ไม่ว่าในมุมมองไหนยายจ๋าช่วยเหลือใครไม่ได้นะทุกคน ยายจ๋าให้แค่แนวทางและความรู้สึกที่มันควรจะเป็น และมันแก้ไขได้ ตอนที่เรามีชีวิตอยู่ เพียงแค่เราจะเข้มแข็งพอจะแก้ไขให้กับตัวเองไหม เท่านั้นนะ อย่าได้คิดลาโลกนี้เพียงเพื่อหนีจากพวกเขา เพราะณวันนี้จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้อยู่ร่วมพวกเขาเลยนะ เราอยู่เมืองนอก เราทำงาน แต่หัวใจเรานั่นแหละที่หยุดไม่ได้ ลองหนึ่งไม่ติดต่อ สองปิดการคิด สามทำอย่างอื่น เนาะลองดัดตัวเองสัก 21 วันนะ ถัดไป 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน อยู่กับตัวเองคุยกับตัวเอง ภาคภูมิใจในตัวเองในสิ่งที่เราทำเราไม่ได้ความสุขจากใครนะคะเราให้เข้ามาตลอดณวันนี้สิ่งที่เราสร้าง เราไม่ได้เรียกร้องไปเอาของจากใครเราเพียงแค่ว่าณวันนี้สิ่งที่ฉันสร้างสิ่งที่ฉันหา ฉันไม่ให้ใครแล้วนะ ลองทำดูสัก 3 เดือน 4 เดือน คุณจะรู้สึกอุ่นใจเพราะมีเงินหนาในมือ นี่คือข้อเริ่มต้นการแก้ไขปัญหาชีวิต พอปลดล็อกปฏิเสธได้ครั้งแรกทิ้งได้ครั้งแรกครั้งสองตามมาจะง่ายขึ้น 3 ตามมาจะง่ายขึ้น 4 ตามมาเราจะโล่งหัวใจ แล้วเราจะปลดล็อกปัญหาสิ่งที่เกิดก็คือแก้ไขตัวเองได้อย่างถาวร ลองเบิงเด้อยายจ๋าก็แนะนำได้แค่นี้จริง ๆ เป็นห่วงมากกับทุกคนไม่รู้บุญหรือกรรมทำให้ได้เรามาคุยกัน พอคุยแล้วเราก็คิดตาม พอคิดตาม เราก็หาข้อคิดคำทางออก แต่ทางออกนั้นคุณจะเอาลองเอาไปใช้ดูหรือไม่ มันก็อยู่ที่ตัวคุณนะคะชีวิตอะเป็นของทุกคนเนาะก็สาธุบุญยายจ๋าบอกเลยว่า ขอบคุณที่เลือกยายจ๋ายายจ๋าก็บอกว่าบุญถ้าบุญยายจ๋ามีก็ขอเป็นแรงดลบันดาล ให้ทุกๆคนนะลองเปลี่ยนวิธีทำและความคิดของตัวเองณขณะนี้เพื่อช่วยเหลือชีวิตจิตใจนะคะให้เข้มแข็งขึ้นเพื่อที่จะอยู่ในโลกนี้ต่อไปนะสร้างพลังคุณค่าให้กับตัวเองได้ต่อไปนะคะจบที่เราเบาที่สุด แก้ไขอยู่ที่เรานะคะ ก็หวังแบบนี้เนาะขอบคุณหลาย ๆ เด้อพี่น้องค่ะช่วยเสริมเติมกำลังใจให้ด้วย